สวัสดีฮะ ผมคือน้องถุง วันนี้เนี่ยผมก็มีชุดใหม่มาด้วยแหละ นั่นก็คือสายไหม หรือว่า Marchmello นั่นเองฮะ ตอนนี้เนี่ยผมจะใส่ชุดนี้ไปไล่ล่าพวกพี่ๆทั้งสี่คน ไม่รู้ว่าเราจะฆ่าใครได้หรือเปล่า แต่คุณพ่อต้องเล่นผมให้ได้นะ <laughs> ได้เลยครับน้องถุงเดี๋ยวพ่อจะจัดการให้ลูกเองนะ ว้าว เราอยู่กันในแมปโรงพยาบาลพระหฤทัยนั่นนะ อู้ ผมได้เจอกับพวกพี่ๆ โอ้โห สายสตันทั้งนั้นเลยแน่ แย่งกล่องกันบานแน่ๆ มีทั้งพี่ลักกี้กายสองตัว แล้วก็มีพี่น้ำโบราณวัตถุ แล้วก็มีพี่น้ำหอม อู้ เอาเขาเปลี่ยนเป็นนักข่าวแล้วว่า อู้ย อะไรอะเขาเปลี่ยนเป็นนักเต้นหญิงด้วย โอ้โห อีกคนนึงเขาจะเล่นเป็นอะไรเอ่ย เออ ผมอยากไล่ล่าคน อ้าว เขาเปลี่ยนเป็นคนขายของเล่น อู้ สาย support ที่แท้จริง อ้าว วันนี้เนี่ยผมจะจัดการพวกพี่ๆทั้งหมดเลย <laughs> เปลี่ยนเป็นนักเป็นกองทัพแล้วล่ะอีห่าเอ้ย และแล้วเราก็อยู่กันใน map โรงพยาบาลพระหฤทัย อู้ วันนี้จะเจอใครมั่งไหมเนี่ย เอ แถวนี้ไม่น่ามีคนอยู่นะ หรือว่ามีคนอยู่หรือเปล่า เอ อ้า มีคนอยู่จริงด้วย ใครกันน้าที่อยู่แถวนี้ เอ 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 อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ ตรงนี้ไม่มี เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าตรงนี้เอ่ย เอ๊ะ เขาน่าจะไปไม่ไกลนี่นา แต่หูมันเด้งอยู่ตรงนี้นะ ใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะ เฮ้ย ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ เฮ้ย มันมีอยู่จริงปะเนี่ย เอ๊ะ ต้องมีคนอยู่ตรงนี้สินะปักต้นไม้ไว้ก่อนหนึ่ง อี เอ ดีกว่า เอ๊ะ อ้าว มีคนปั่นอยู่ตรงนี้จริงด้วย แสดงว่าต้องมีคนอยู่ตรงนี้แน่นอน ขอดูดหน่อยนะฮะ อ้าว พี่นักข่าวนี่นา สวัสดีฮะ นี่แน่ ขอตีหน่อยหนึ่งที <laughs> เอ๊ะ พี่อลิส พี่ถาปณีหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ เฮ้ย นี่แน่ อือ พังไม้ พังไม้ พังไม้เหรอ นี่แน่ พับไม้ พังไม้ให้หมด <laughs> มานี่เลยนะ พี่ถาปณี จะหนีไปไหนฮะ โอ้ต้นไม้ไม่มีให้เล่นด้วยอ่ะตรงเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย ยาตูม โอ้โห โดนพับไม้ใส่ โดนมินิออฟเฟียสพับไม้ใส่ แม้พี่ถาปณี ใครบอกให้พี่ถาปณีมาเล่นอย่างนี้ จับผมนะฮะ นี่แน่ตีไปก่อนหนึ่งที อ้าว มีพี่น่าเป็นกองทัพมาอยู่ตรงนี้นี่นา พี่ฮะ มาทำอะไรตรงนี้ฮะ อู้ ให้ผมเล่นด้วยหน่อยได้ไหมฮะ ขอตีหน่อย เอา ตีไม่โดน เอา ตีไม่โดน ตีไม่โดน เอา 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 ตีไม่โดน ตีไม่โดน เอา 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 เอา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 นี่แน่โอ้ตีไม่โดนแน่เฮ้ยไม่ได้การละ ต้องเอาพี่เขาไปนั่ง อ่า มานี่เลยฮะ จงนั่งให้เหมาะสมกับที่ที่โดเลย ขอเอาเก้าอี้ใกล้ๆสุดเลยก็แล้วกัน นี่แน่ อืม มา ก็จากนั้นก็เป็นพี่มาธาเบแฮมฟิลเออ อะไรฮะ อะไรฮะ ฮัลโหล แอมจอช เฮ้ย ไม่โดน ฮัลโหล แอมจอช นี่แน่ตีไปเลย ฮ่า
Hello, I'm Josh.
โดนแน่ๆเลย ขอปักต้นไม้ไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน อ่าอยู่ตรงไหนนะ พี่มาถ้าต้องโดน นี่แน่ตีไปก่อนเลยฮะหนึ่งที ฮ่า โดนพี่นักข่าวไปอีกหนึ่ง เอโอ้โหแล้วก็โคตรปิงเลยเนี่ย ปิงตั้งหนึ่งร้อยกว่าเนี่ย เอ พี่จะหนีไปไหนฮะ มานี่เลยนะ เดี๋ยวพี่ก็ต้องโดน พี่โดนแน่ๆเลย นมนั่นไงว่าแล้ว พี่เขาจะตามมาไหมนั่นน่ะอ้าตามมาจริงด้วย คิดว่าผมกลัวงั้นเหรอ ตามมาดิ ตามมาดิ เอ อุ้มก่อนเลยฮะหนึ่งที อ้าว เขาต้องเอาปืนมายิงผมแน่เลยเฮ้ยต้องซิกแซกเอาไว้ ซิกแซกโดนไหมนั่นน่ะ เอ เขาจะช่วยได้ไหมนะ เขาจะช่วยผมได้หรือไม่ เอ้า มีคนวิ่งมาด้วย ยังไงฮะ ยังไงฮะ โดน จะโดนลูกไฟไหม ไม่โดนด้วยประเด็น เอ โดนแน่ๆเลย ยังไง พี่คนขายของเล่นจะเอายังไงกับผมฮะ จะเอายังไงกับผม นี่แน่ตีไปก่อนหนึ่งที อ้าว พี่ พี่ พี่จะไปไหนฮะพี่ พี่ พี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ อู้โดนยิง อู้โดนยิงแบบไม่น่าให้อภัยเฮ้ย ไม่นะ โดนยิงด้วยสตันโคตรนานเลย พี่อลิสจะหนีไปไหนฮะ พี่ถาปณี ขอวิ่งฟูดแล้วก็ตีหน่อยหนึ่งทีนะฮะ อ่า <laughs> โดนนั่งเลยฮะพี่ ตอนนี้พี่ก็บินแล้วนะฮะ มาวิ่งมาทางนี้เลยนะฮะ เอ๊เก้าอี้ตรงนู้นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเก้าอี้ตรงนี้เนี่ย ให้พี่อลิสเลยนะฮะ นี่แน่นั่งลงไป ไม่ เอ๊มีคนปั่นอยู่ตรงนู้นหนึ่งคน แสดงว่าเขาต้องวิ่งไปได้ไม่ไกล เอ๊เหมือนเห็นเราลางๆอ่านั่นไงเจอแล้วพี่ถาปณีไม่ใช่ถาปณีดิใครวะ อ๋อ พี่ใครวะเนี่ย เอ๊อ่าเขาวิ่งไปตรงนี้ แล้วแสดงว่าเขาวิ่งมาทางนี้อ่านั่นไงเจอแล้วพี่มาท่าเบแอมฟิลฮัลโหลแอมจอชนี่แน่อ้าวเขาเล่นอันนี้ด้วยสินะอ่าแน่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 จะเล่นอะไรกับผมเหรอฮะเอาตีไม่โดนโอ้นี่แน่เอาตีไม่โดนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตีโคตรสั้นเลย ข้ามต้นไม้ไปก่อน ข้ามกำแพงเอาอย่าปิงดิฮะทำไมเน็ตมันปิงจังเลยอ่ะไม่เข้าใจ นี่แน่นั่งขึ้นไป เอออันนี้ก็เล่นต้นไม้เก่ง เล่นไม้เก่งนี่นะพังก่อน เอเขาอยู่ตรงไหนแล้วน่ะ อ่าอ้าว อ้าว หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย หายเก่งนะเนี่ย หลุดเฉยเลย โอ้ย ไม่ได้การ เอาเขาพังต้นไม้ผมไปแล้ว เมื่อกี้เห็นคนวิ่งอยู่ไกลๆ แสดงว่าเขาวิ่งไปได้ไม่ไกล เอ๊ะ ใครกันหน้าที่วิ่งอยู่ตรงนั้น เอ๊ะ เหลือสองเครื่องแล้ววะ ทำไมมันไวจังเลยวะ เอ๊ะ ต้องดูเครื่องสั่นนะล่ะ อ่ะ ข้างบนสั่น อ้าว เหลือเครื่องเดียว กำลังจะวาร์ปไปเลยอะ ทำไมมันกดวาร์ปไม่ติดอะ เมื่อกี้เนี้ย เอ๊ะ มีคนฮิวกันด้วยว่ะ อ่ะ เน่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 เหมือนมีคนบินไปตรงนู้นสินะ ใครเอ่ยวิ่งตรงนู้น ใครมันบินไปตรงนู้นนะ เอ๊ะ เอ้า แล้วใครมาต๊อต๊อต๊อตรงนั้นวะ ไม่เข้าใจเลย อ้าว มีคนทำเครื่องช็อตหนึ่งคน เอ๊ะ ใครกันน่ะทำเครื่องช็อตตรงนั้นน่ะ โอ้ย ฆ่าใครไม่ได้เลยหลังๆเนี้ย เอ๊ะ ใครน่าอยู่ตรงนี้ อ้าว มีคนวิ่งเข้าตรงนี้ กระโดดข้ามไปเลยหนึ่งคน เอ๊ะ ใครเนี่ย อ้าว พี่มาท่าเบมฟิลนี่นา พี่มาท่า พี่มาท่า โอ้โห ทำไมมันปิงจังวะ โคตรปิงเลย นี่แน่ตีไปก่อนหนึ่งที ฮัลโหล I'm Josh Josh ไมเดน เอ๊ะ อยู่ตรงไหนนะ ฮัลโหล I'm Josh ปากต้นไม้ก่อนหนึ่งที่ เอ๊ะ จะหนีไปไหนกันน่ะ พี่มาท่า พี่มาท่าหนีไม่พ้น ผมไม่พ้นหรอกนะ เอา เอาพังไม้ นี่แน่ เฮ้ย พับไม้ดิ พับไม้ เอา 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 พับไม้ เออ นี่แน่ ไม่ให้ได้สักอัน ไง ยังไงฮะ ยังฮะ โดน โดนได้แล้วนะฮะ โดนได้แล้ว จุดไหม จุดไหม จุดไม่ทัน มาเลยพี่มาท่า โดนนั่งเลยนะฮะ เพราะว่าพี่ป่วนเหลือเกิน เอ้ย อย่าทำร้ายพี่เลยนะน้องถุงน้อย เออ พี่ผมจะทำร้ายพี่ยนเดียว มาเลยฮะ ใครปังอาจปั่นตรงนั้น เอ๊ะ อ้าว นี่ไง คนขายของเล่นสวัสดีฮะ สวัสดีฮะ นี่แน่ โดนไปเลยหนึ่งคนนะ <laughs> นี่แน่พังไม้ไปอีกหนึ่งที ยังไงฮะ มีใครจะมาช่วยพี่อีกไหม มีใครจะมาช่วยพี่นักบินกองทัพอีกหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเอาพี่คนขายของเล่นนั่งก่อน เอ๊ะ นั่นไงว่าแล้วต้องมีคนไปช่วย อืม ร้ายกาจนักนะ นี่แน่ บรูน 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 โอ้โห เลยเฟดเลยนี่นา เลยที่สุด เอ๊ะ มีคน มีคนฮิวกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มีคนฮิวกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มีใครฮิวกันอยู่ตรงนี้ แน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ย ต้องมีคนมา นั่นไง มีเครื่องสั่น แสดงว่านั่นไงเจอแล้ว <laughs> มีคนอยู่ตรงนี้จริงด้วย เอ๊ะ เอ้ย พี่มาท่า พี่มาท่าฮะ พี่มาท่าโดนไปเลยนั่งหนึ่งทีเอ อ้าย แต่จะว่าไปไม่เจอพี่ลักกี้กายเลย อ้าว พี่ลักกี้กาย พี่ลักกี้กายช่วยคนนั้นไปแล้วอ่ะ โอ้ พี่แอนโดนช่วยไปแล้วสินะ เอ๊ะ พี่ลักกี้กายน่าจะอยู่ได้ไม่ไกล นี่แน่นั่งไปก่อนเลยนะฮะ ไม่ต้องเล่นนะฮะ นี่ ป๋า พังต้นไม้ก่อนหนึ่ง อี เอ เอ๊ะ ทำไมพี่เขาเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ มีคนได้ยินเสียงคนอยู่แถวนี้จริงด้วยอ่ะ ใครวะ ใครอยู่ตรงนี้เอ่ย เอ๊ะ ใครจะมาช่วยพี่นะ ใครจะมาช่วยพี่มาท่าเอ่ย เอ๊ จะว่าไปพี่มาท่าก็จะไหลแล้วนี่ฮะปักต้นไม้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเผื่อมีคนมาช่วย อ้าว มีคนมาช่วยเก่ง โดนเลยฮะ ต้องโดน ต้องโดนแล้วนะฮะ จังหวะนี้ อ้าว มีคนจุดแล้วหนึ่ง อี เอ จุดทำไมอ่ะ ใครอนุญาตให้จุด เฮ้ย มาเลย นี่พังไม้ นี่แน่พังไม้ก่อน เอ๊ะ ใครจะมาช่วย ใครจะมาช่วย นี่แน่ แล้วก็ บาบหนึ่งที ฮ่า มานี่เลยฮะ ต้องมีคนนั่งเลยนะฮะ เอ๊ะ ใครจะจุดตรงนั้น มีคนวาร์ปไปตรงนู้นแน่นอน เฮ้ย วาร์ปไปหาเขาก่อนเลยดีกว่า ปึ้ง เอ๊ะ ใครวะ อ้า อยู่ตรงนั้นไง เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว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  จะไปไหนฮะ พี่แอนคนขายของเล่นจะไปไหน จะไปไหนเหรอฮะ โดนแน่ๆเลย โดนแน่ๆ นี่แน่ตีไปก่อนหนึ่งที เอ๊ะ จะมีคนมาไหมนะ อ้าว พี่ลักกี้กายออกไปแล้วว่า ทำไมออกไวจังเลยอ่ะ เฮ้ย พี่ลักกี้กาย อย่าออกดิฮะ อย่าออก อูหู ออกเก่ง อีบ้าเอ้ย ออกไปแล้ว เฮ้ย ไม่เป็นไร เราเก็บได้สามคน นี่แน่ นั่งลงไปเลยฮะ ผู้หญิงทั้งหมด <laughs> ในที่สุด น้องถุงก็ชนะจนได้ เย้ ชนะเก่งจังเลย แต่ว่าพี่ลักกี้กายแม่งซ่อนโคตรเนียนเลย มา <laughs> เป็นไงกันบ้างฮะ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับ skin นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe น้องถุงด้วยนะฮะ อู้วันนี้น้องถุงไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย